ครับ สวัสดีครับทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะครับ เอฟ ซี เนาะวันจันทร์โอ้วันอาทิตย์ที่สิบสี่นะครับเนาะเตรียมกับไปเลือกตั้งแล้วกับมานี่ มาจิบลาวเนาะครับเนาะลาวพัฒนาของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ เอาก่อนอื่นพ่อแต้มก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่มีมาไล่นำใจนะครับส่งมาให้พ่อแต้ม ค่า สมุดดินสอค่าปากกาค่ากาแฟกาแฟเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณในหลายๆนะครับเด้อ พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ให้ร่ำร่ำรวยๆ ครับถ้ามาค้าขายก็ให้เจริญรุ่งเรือง นะครับ ครับวันจันทร์ที่สิบห้าพ่อแต้มก็จะพามาตามต่อ กับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับวันศุกร์ที่สิบสองพฤษภาคมหกหกลาวพัฒนาออก หกสามสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับเลขล่างก็ออก สี่ศูนย์เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ได้บอกอยู่ทุกคลิปนะครับเนาะให้ระวังเลขเป่า นะครับอาทิตย์ที่ผ่านมา กระเป๋าอีดีเจ็ดเจ็ดเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับพ่อแต้มก็ได้พามาตามห้องพ่อแต้มนี่คือเก่าเนาะครับนี่เนาะ ก็ปรากฏว่าเขาสี่ศูนย์ล่างตรงๆนะครับ ครับเอามาเบิ่งสูตรนำกันก่อน เอฟ ซี ว่าสูตรใดมันเข้าสูตรใดมันหลุดเนาะครับเนาะ ครับ สูตรเก่า เอฟ ซี สูตรลาวพัฒนาของพ่อแต้มหกสูตรคือเก่านะครับ อันนี้ก็เข้าเนาะครับเนาะศูนย์ นี่ก็เข้าศูนย์ นี่เข้าสี่ ตัวนี้ก็เข้าสี่ นี่ก็เข้าสี่ มีสูตรเดียวที่หลุดนะครับสูตรหนึ่งสองสามนี่หลุด เอาพ่อแต้มจะพามาเบิ่งคักๆครับ สังเกตเบิ่งงวดที่ผ่านมาสองสามสี่สามสี่ห้าสองสามสี่เห็นบ่ครับ สองสูตรสามสูตรนี้มันซ้นกัน นะครับมาเบิ่งงวดนี้ครับบัดนี้ อันนี้ก็ห้าหกเจ็ด เห็นบ่ครับอันนี้ก็ห้าหกเจ็ด อันนี้เจ็ดแปดเก้า ตัวนี้ก็งวดที่ผ่านมาบ่เข้าหรอกแต่ว่างวดนี้มันได้หกเจ็ดแปด นะครับวันนี้สองสูตรนี่ศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม นะครับ งวดที่ผ่านมาเอานี่เอาออกไปก่อนเนาะครับ นี่ครับสูตรที่พ่อเตรียมเอาไปจับ นะครับจับกับสูตรนี้ เก้าศูนย์หนึ่งแต่ว่าพ่อเตรียมตัดเก้าไปเห็นไหมครับพ่อเตรียมเอาตัวศูนย์กับหนึ่งไว้ คือสูตรนี้นะครับ วันนี้มันได้ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสาม ศูนย์หนึ่งสอง เห็นแล้วนะครับเนาะตัวส้นกัน นะครับพ่อเตรียมก็จะเอาสูตรนี้เป็นหลักคือเก่า ตัวส้นก็เห็นแล้วเป็นบ่ครับ เอฟ ซี นี่ นะครับ เอาพ่อแต้มก็ตกลงว่าเอาห้าหกเจ็ด ครับศูนย์หนึ่งสองสาม คือเก่าเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาขอให้มันเดินต่อเข้าปังๆอยู่เด้อ เอฟ ซี งวดที่มานี่เนาะครับเนาะ ครับ ครับ วันจันทร์ ที่ สิบห้าเนาะครับเนาะ โอ้โห หกหก เตรียมนั่งกระบอกคักไปเลย ชัดเจนเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาพ่อแต้ม ครับช่อง YouTube กับพ่อแต้มพารวย channel นะครับเนาะ ครับผู้เขามาใหม่มาเห็นอยากกดอยากติดตามพ่อแต้มก็อย่าลืมนะครับเด้อ พิมพ์เข้าไป พ่อแต้มพารวย channel นะครับเนาะช่อง YouTube นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ ครับ บนล่างนะครับ ครับ ยิงดูด ช่วงที่ผ่านมาสองสาม งวดที่ผ่านมา เอฟ ซี เลขมันนั่นเฮ็ดง่ายนะครับเพราะว่ามันส้นกัน ส้นกันหลายสูตรมันก็เลยเป็นเลขเฮ็ดง่ายแล้วก็เลขเข้าพร้อมนะครับ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สามครับ มานี่ พ่อแต้มจิตัดนะครับตัดตัวที่ที่มันบ่ส้นออก ครับ พ่อแต้มตัดสามออก คือเก่า นะครับ วันนี้จับคู่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกหนึ่ง หกสอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง นี่ครับ แต่ว่า ถ้า เอฟ ซี มักนะครับมักสาม เจ็ดสามหกสามห้าสาม นะครับ เพราะว่าสองตัวนี้มันมันส้นกันหนึ่งกับสองนะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มกะ กะตัดบ่ได้นะครับเนาะติดหนึ่งติดสอง นะครับ ก็ถือว่า พ่อแต้มให้หกหางคือเก่า ครับ ขอให้มันเดินต่อเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกัน ครับ นี่ครับ ครับเอาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี วันจันทร์ที่สิบห้าก็คือมื้ออื่นเนาะครับเนาะพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับลาวพัฒนาพ่อแต้ม นะครับเนาะขอให้มันเข้าขอให้มันเดินต่ออีกนะครับ เอฟ ซี ได้โชคๆมันๆกันทุกคนนะครับเนาะครับถ้าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ชอบก็จัดนะครับเนาะขัดก็ผ่าน ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ แต่ว่ากะคือเก่าหั่นล่ะพ่อแต้มก็ มีความมั่นใจคือเก่าเนาะครับเนาะ เอฟ ซี จะได้สุขๆมันๆกัน นะครับ เอาก่อนตันพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอีกนะครับเด้อ เอฟ ซี ที่มีมาไล่นำใจส่งมาให้พ่อแต้ม ครับค่ากาแฟค่า เอ่อสมุดปากกาเนาะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับงวดนี้ก็ขอให้มันเข้าต่อเดินต่อเข้าปังๆอีกนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงครับที่สำคัญก็คือโชคลาภเนาะครับเนาะครับวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมหกหกขอให้สุขๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม